Double standard ไปเลยครับโอ้โหเป๊ป กูเดล่าให้สัมภาษณ์โวยวายนะถ้าใช้เงินเสริมทัพแบบเชลซีคงโดนเอานักวิจารณ์ถล่มเละเทะยับเยินแน่ๆนะครับอือหือกุมขมับไปเลยเป๊ป กูเดล่านะครับล่าสุดกุนซือหัวใสของแมนซิตี้อย่างเป๊ป กูเดล่าครับเชื่อว่าเหล่านักวิจารณ์คงมารุมมาตุ้มทิ้งบอมใส่แมนซิตี้ของเขาแน่ๆหากว่าใช้งบประมาณเสริมทัพเหมือนกับเชลซีในยุคของเสี่ยท็อดด์ โบลี่ตอนนี้นะครับเออเราต้องบอกว่าเชลซีเพิ่งปิดดีลคว้าตัวโรเมโอลาเวียอดีตกองกลางของแมนซิตี้มาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับในราคาห้าสิบแปดล้านปอนด์นั่นเลยจะไม่งบการเสริมทัพรวมในยุคของเสี่ยท็อดด์ โบลี่ตอนนี้เกือบจะถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์ไปแล้วครับโอ้โหสูงมากๆเลยมาฟังสิ่งที่เป๊ปได้พูดถึงหน่อยเป๊ปบอกว่าผมเนี่ยคงมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้หากว่าเราใช้เงินเหมือนที่เชลซีใช้ในตลาดสองครั้งที่ผ่านมาพวกคุณคงฆ่าผมแน่พวกคุณรุมฆ่าผมแน่นอนผมมั่นใจเราจะโดนวิจารณ์อย่างหนักหนาสาหัสแบบที่คุณจินตนาการไม่ออกเลยนะเราเนี่ยต้องดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตลาดนักเตะและเราจะทำได้หรือเปล่ารวมถึงการจ่ายเงินในราคาที่เราเชื่อว่ามันยุติธรรม เราอยากได้แฮร์รี่แม็กไกวร์และเราไม่ได้ซื้อเขาเพราะเราไม่อยากจ่ายเงินก้อนนั้นเราอยากได้ตัวมาร์คคูคูเรยาและเราก็ไม่ได้จ่ายเราอยากได้อเล็กซิสซันเชสเราก็ไม่ได้จ่ายเหมือนกันสุดท้ายแล้วเราจะยอมจ่ายเงินในราคาที่เราคิดว่ามันแฟร์มิฉะนั้นแล้วเรายังมีนักเตะจากอะคาเดมี่เราไม่อยากกระเสือกกระสนที่จะคว้านักเตะแค่คนเดียวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้วิจารณ์เชลซีเลยสักนิดนะผมบอกว่าถ้าเราทำแบบนั้นบ้างเนี่ยเราคงตายแน่โดนด่าจากคนรอบโลกระบบความคิดของทุกคนจำเป็นต้องเปลี่ยนนะทุกทีมใช้เงินกันทั้งนั้นหลายทีมเลยไม่ใช่แค่ซิตี้ทีมเดียวพวกเขาจะทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการล่ะพวกเขาอยากจะทำฟุตบอลที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้เพื่อแฟนบอลพวกเขาเนี่ยอยากจะคว้าแชมป์และทำผลงานให้ดีขึ้นในทุกๆฤดูกาลถ้าแบบนี้คือทุกคน win-win หมดนะบอกความจริงผมหน่อยคุณสนุกกับตลาดซื้อขายหรือเปล่านักเตะคนนี้นักเตะคนนั้นทุกๆไม่กี่เดือนผ่านช่อง Sky ที วี เดี๋ยวมีนักเตะใหม่ที่นี่เดี๋ยวมีที่นั่นมันตลกมากเลยผมอยากให้ตลาดซื้อขายมันสั้นกว่านี้ผมอยากให้มันจบลงก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นแต่มันเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่าได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับถ้าเสริมทัพแบบเชลซีคงโดนด่าเละเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอืมอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่าได้ให้สัมภาษณ์นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมโอ้โอ